เปิดใจ แมท ภีรนีย์ เล่าเส้นทางรัก สงกรานต์ ย้ำชัดไม่เคยผิดศีลธรรม ไม่ว่าจะหยิบจับหรือทำอะไรก็ถูกจับตามองไปเสียหมดสำหรับนักแสดงสาว แมท ภีรนีย์ ตั้งแต่ที่คบหาดูใจกับ สงกรานต์ เตชะณรงค์ ก็จอดดราม่าตลอด งานนี้แมทได้ออกมาเล่าเส้นทางรักของเธอแบบหมดเปลือกว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ล่าสุด แมท ภีรนีย์ ได้ออกมาเปิดใจเล่าเส้นทางชีวิตรักของเธอกับหวานใจ สงกรานต์ เตชะณรงค์ ให้ฟังผ่านรายการยังไงไหนเล่าของ3พิธีกรสาวก้อยนัตตี้ดรีมโดยแมทบอกว่าตลอดทั้งชีวิตเพิ่งเคยมีแฟนมาแค่คนเดียว แต่คบทีก็คบกันนานถึง 15 ปีเป็นคนติดแฟนพอสมควร ส่วนคนปัจจุบันซึ่งก็คือ สงกรานต์ เตชะณรงค์ แมทเล่าว่าชีวิตก่อนหน้านี้ราบเรียบมาตลอด ไม่มีอะไรต้องเครียดแต่ตอนนี้ต้องคำนึงถึงทุกอย่าง มีอยู่ช่วงหนึ่งแมทหายไปเลยไม่รับงานอะไรทั้งสิ้น เพราะแค่กระพริบตาก็ผิดแล้วทุกอย่างผิดไปหมดไม่เคยคิดว่าอยากสู้กับใคร แต่เรื่องราวที่เจอก็ทำให้แมทโตขึ้น มันไม่มีอะไรถูกหรือผิดอยู่ที่เลือกจะมองมุมไหนเท่านั้นเอง แมทรู้ตัวว่าสิ่งที่ตัวเองทำไม่ได้ผิดศีลธรรม นอกจากนั้นแมทยังบอกอีกว่าในช่วงที่เครียดสงกรานต์ก็เป็นความสบายใจให้เช่นเล่นตลกให้ดู ปกติแมทไม่ค่อยงอนแต่ถ้าโกรธก็จะโกรธเลยเช่นเรื่องที่ฝ่ายชายไม่ค่อยมีเวลา แม้จะอยู่ด้วยกันแต่สงกรานต์ก็จะมีกิจกรรมทำอยู่ตลอดแต่แมทง้อไม่ยากของกินอร่อยอร่อยก็ง้อได้เลย และแมท ภีรนีย์ยังฝากไว้ทิ้งท้ายว่าตอนนี้ชีวิตมีความสุขดีชอบธรรมชาติ รู้สึกลงตัวและพอดีหมดทุกอย่างแล้ว ยอมรับว่าก่อนหน้านี้พี่สงกรานต์ไม่ได้เป็นคนแรกๆที่แมทจะลองคุย แต่เขาเป็นคนขยันอดทนตั้งใจและทุ่มเทตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่ไม่สบายใจ เรียกว่าเป็นความสบายใจของกันและกันตอนนี้ความสัมพันธ์ก็ราบรื่นและแฮปปี้ดีจ้า